ครับทุกท่านมาดูที่โอกาสที่สามครับคือโอกาสที่จะเข้าสู่ด้าน B ด้วยการเริ่มต้นและการดำเนิน นะครับ กิจการที่มันต่ำกว่า เออ โอกาสที่เราจะย้ายไปอยู่ด้าน B ด้วยการเริ่มต้นที่ทำอะไรที่มันต่ำกว่าเงินทุนน้อยกว่าความรู้ความสามารถน้อยกว่าความชำนาญน้อยกว่าแต่มีโอกาสได้ที่จะย้ายไปอยู่ฝั่ง B ได้ มีอะไรบ้างครับต้องบอกว่าต้องบอกมีธุรกิจระบบเครือข่าย ลงทุนน้อยนะครับไม่มีความเสี่ยงและมีโอกาสสร้างฝันให้เป็นจริงได้ก็คือการเป็นตัว B เป็นเจ้าของธุรกิจเป็น business owner ที่ไม่ได้เป็น self employee นะครับไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการขนาดเล็กนะแต่ต้องไปเป็น business owner หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของแฟรนไชส์ เจ้าของเครือข่าย แน่นอนครับมีอิสระเป็นของตัวเองโอกาสที่เราจะย้ายตัวเองมาอยู่ฝั่งขวา ด้วยเงินลงทุนน้อยๆด้วยความเสี่ยงต่ำๆด้วยการใช้สองมือหนึ่งสมองทำธุรกิจขยายเครือข่ายของเราให้เติบโตแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับย้ายตัวเองลงไปอยู่เป็นตัว I เป็นนักลงทุนก็ทำให้มีรายได้แบบเป็น passive income ขึ้นมาต่อเนื่องได้ อันนี้เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นในธุรกิจเครือข่ายไม่ได้แค่ปีนี้ไม่แค่เมื่อปีที่แล้วมันเกิดอย่างนี้มา ยี่สิบสามสิบ ปี ห้าสิบ หกสิบ ปีในสหรัฐอเมริกาก็เกิดมาแล้ว เพราะนั้นเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับในประเทศญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกัน เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นมาแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าคนที่ประสบความสำเร็จก็ประสบความสำเร็จแบบจริงจังซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปอยู่ฝั่งขวาอย่างแท้จริงมีเยอะแยะมากมายเลยมันเป็นบทพิสูจน์ของนักธุรกิจเครือข่ายมายาวนานทีเดียวนะครับอ่ะมาดูนะครับในโอกาสที่สี่โอกาสที่เราจะได้ลงทุนในธุรกิจประเภทเดียวกับที่คนรวยเขาทำกัน วันนี้อยากเป็นเจ้าของขายเนื้อสัตว์ใหญ่ๆอย่างผมยกตัวอย่างอย่างบริษัท B หรือบริษัท C แล้วตามด้วยตัว P เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากถูกไหมครับ ถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าของกิจการขนาดนั้นเนี่ยต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ครับ วันนี้มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเราเลยถูกไหมฮะแต่โอกาสที่เราจะมีรายได้เหมือนกับมหาเศรษฐีหลายๆคนที่กำลังเกิดใหม่ในธุรกิจเครือข่ายมันมีเยอะทีเดียวเลยนี่คือโอกาสที่มันเกิดขึ้นทำให้เกิดความเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะจบอะไรมา ไม่ว่าคุณจะมีความรู้มาเท่าไหร่มีประสบการณ์ในเรื่องใดมาก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะ เป็นคนที่มีเพศอะไรเป็นคนที่มีสีผิวอะไรเป็นคนที่นับถือศาสนาอะไร ประสบความสำเร็จในชีวิตมาหรือล้มเหลวมายังไงก็แล้วแต่ ในธุรกิจนี้สร้างความเท่าเทียมกันให้คุณได้หมดเลย โดยไม่มีความเหลื่อมล้ำทางการเป็นคู่แข่งทางธุรกิจกันแต่อย่างใดตลาดใครตลาดมันครับตลาดของผมเพื่อนของผมท่านก็ไม่รู้จักตลาดของท่านเพื่อนเพื่อนของท่านผมก็ไม่รู้จักดังนั้นมันเป็น แล้วแต่ว่าตลาดของใครตลาดของมันจริงๆนะครับไม่มีการแทรกแซงกันได้นี่คือความเท่าเทียมกันความเสมอภาคที่สร้างขึ้นให้เราได้มีโอกาสได้ทำธุรกิจแบบเดียวกับที่คนรวยทำโดยที่เราไม่จำเป็นต้องรวยมาก่อน ทำให้เกิดความเสมอภาค คนที่จบปริญญาเอกมาก็ต้องมานั่งเรียนในห้องเรียนในห้องประชุมเหมือนกับคนที่จบป สี่ คนที่เป็นชาวยุโรปอยากประสบความสำเร็จก็ต้องมาเข้าห้องประชุมแบบเดียวกับพี่น้องคนไทยพี่น้องชาวกัมพูชาพี่น้องชาวสปปลาวก็ต้องมาเรียนมาเข้าห้องประชุมแบบเดียวกันหมดเลยมันคือความเสมอภาคที่สร้างให้เกิดขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าทำให้ความเท่าเทียมกัน ทางโอกาสในชีวิตเนี่ยนะครับมันเกิดความเท่าเทียมแล้วก็ไม่มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูง นี่คือโอกาสที่เราเห็นว่าเป็นโอกาสที่สี่เลยครับคือความเท่าเทียมกันและความเสมอภาคที่เกิดขึ้น โอกาสที่ห้าครับ โอกาสที่จะทำความฝันของคุณให้เป็นจริง ไม่ว่าคุณจะฝันเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นที่บางครั้งดูมันไกลเกินเอื้อมจริงๆฝันอยากมีเงินเก็บสักห้าสิบล้านหนึ่งร้อยล้าน ฝันอยากเป็นเจ้าของรถยุโรปหรูๆสักคันหนึ่งฝันอยากเป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังงามฝันอยากท่องเที่ยวต่างประเทศตามที่ใจคุณปรารถนา ไม่ว่าคุณจะฝันเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในธุรกิจเครือข่ายมอบให้คุณได้หมดเลย มันเป็นบทพิสูจน์มาแล้วนะครับแต่ถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายถามว่ายากไหมก็ไม่ยากเพราะถ้ายากมันก็ไม่มีคนทำได้แต่อันนี้มีคนทำได้มาแล้วเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีคนทำได้ชนิดที่เรียกว่า มากมายมหาศาลทีเดียวที่เขาสามารถใช้ความอดทนมุ่งมั่นฝ่าฟันแล้วก็ไปพิชิตความฝันของเขาได้ในที่สุด มันอยู่ที่หัวใจครับมันอยู่ที่การเรียนรู้ครับมันอยู่ที่ความตั้งใจไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่การมองข้ามปัญหาแล้วเดินชนกับปัญหาแล้วแก้ปัญหา แล้วไปหยิบเอาความสำเร็จที่วางอยู่ข้างหน้า ทุกอย่างมันอยู่ที่ตรงนี้เอง ที่คุณจะไปพิชิตความหวังความฝันของคุณได้ดังนั้นไม่ว่าคุณจะฝันเรื่องอะไรก็แล้วแต่การได้เป็นเจ้าของ เอ่อคฤหาสน์หลังงามการได้เป็นเจ้าของรถหรูซุปเปอร์คาร์สักคันหนึ่งการได้มีโอกาสได้ส่งลูกเรียนในสถานที่ที่มันสูหรูที่มัน ที่มันไปตามที่ใจเขาปรารถนา ที่ทายาทเราต้องการที่ คนรอบข้างเราต้องการเราตอบสนองได้หมดนี่คือความหวังความฝันของนักธุรกิจเครือข่ายที่ทำให้เราได้นะครับ